สวัสดีครับ ในวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 2 สิงหาคมนะครับ ในวันนี้เราก็จะมีภารกิจ Music Room On The Road ครั้งที่ 11 นะครับ พร้อมกับ คณะของ Music Room และคณะของผู้ภัยสว่างหัวหินธรรมสถานนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีภารกิจจะไปช่วยเหลือเด็กยากไร้นะครับ ที่อยู่ดินแดนอันห่างไกลเลย ก็ไม่ไกลมากครับ 120 กิโลเมตรจากอำเภอเมือง Hua Hin นะครับ กับโครงการ Music Room On The Road นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 11 แล้วนะฮะ นี่ก็ขนของนะครับ
เอานี่นะครับ มันจะได้แบบ เขาถ่ายรูปด้วยไง จะได้แบบ อันนี้จะต้อง แผนก
มีหมาตบหมา มีเด็กตบเด็ก มีคนแก่ตบคนแก่แต่ผู้ชายไม่สู้เลยค่ะป้า
เออ โล่ง
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทา ง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึง แสงสุดท้าย
แต่โชคยังดีหรอกเจอผู้ช่วยผู้ช่วยก็เลยนำมา เจอผู้ช่วยพอดีผู้ช่วยยังนำมาได้อะ
ร้องทำไมร้องทำไม
เห็นแวบๆมันไปไหน เลยไปนู่น ว่า ถูกเลยอ่ะ ด่าเราเด็กตาแป้งบอกแล้วช่วยตรงนี้มันลง
เลยไปไง เลยไปนู่น อ๋ออยู่ร้านไหน ไม่รู้ไว้รถที่ไหนเดี๋ยว
ขอบคุณนะพร้อมกันเดินสองสาม โอ้โห ตอนจบนี่ต้องเงียบไปเลยเอาแม่เอามี
จ่ายโทรเดี๋ยวให้กินข้าว
กินโชว์เด็ก ไม่มีครับพี่10 ลัง
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่ตรงข้างเลยอ่ะ มานี่มา
ไม่ต้องกลัวครับ ตากับยายไม่ดุนะฮะ
ตากับยายไม่ดูเอายายด้วย บายลูกค่ะ
อย่างเลยไอติมมาของร้อนระวังร้อนนะลูก
ตัวจะได้กี่ตัวจะได้ก็เลือกเตะ
I love this place, but it's haunted without you. My tired heart is beating so slow.
Our hearts sing less than we wanted, we wanted. Our hearts sing 'cause we do not know, we do not know. To light the night, to help us grow, to help us grow. It is not said, I always know. You can catch me, don't you run, don't you run. If you live another day in this happy little house, the fire's here to stay. To light the night, to help us grow, to help us grow. It is not said, I always know. Please don't make a fuss, it won't go away. The wonder of it all, the wonder that remains, I am here to stay. I am here to stay. Stay.